ครึ่งเวลาแรกนะครับ จะเป็นราชวินิต บางเขนเป็นฝ่ายเคลียร์บอลบุกจากซ้ายไปขวาก่อนนะครับครึ่งแรกเริ่มแล้วนะครับ โอ้โหแทงลูกนี้อ้าวแล้วเรียบร้อยครับ ฟาวล์ครั้งที่6นะครับ เป็นจุดโทษจุดที่2ของอิสลามวิทยาลัยประเทศไทยผู้ตัดสินแม่ โอ้โหทางราชวินิตบางเขนก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่ามองว่าแม่น่าจะเป็นการ กระแทกเข้าที่บอลเบียดกันธรรมดาแต่ว่ามุมมองผู้ตัดสินนี่มองว่าเป็นการฟาวล์นะครับโอ้โห จะเป็นหมายเลข8นะครับปัญญสิทธิ์เขาทอง แล้วจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูเหมือนกันครับทางราชวินิตบางเขนส่งหมายเลข12ธนกรลักขเนียมสูงเนินนะครับลงมาเฝ้าเสาจะเซฟจุดโทษจุดนี้เลยครับ ปัญญสิทธิ์ดวลกับธนกร มาดูครับประตูลุ้นประตูขึ้นนำของอิสลามวิทยาลัยปัญญาสิทธิ์กดลูกนี้ 1-0 ครับ อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยขึ้นนำราชิตบางเขน 1-0 ครับจากจุดโทษจุดที่2ของ ปัญญสิทธิ์เขาทองครับ ดูภาพช้าครับซอยมาแล้วกดหลังเท้าด้วยขวาเลยครับแม่ ทางธนกรนี่ เบี่ยงไปคนละทางนิดนึงนะครับแล้วจะกลับมาเซฟไม่ทัน เป็นบอลของราชิตบางเขนอีกครั้งหนึ่งเล่นเร็วมาเลยแล้วพีรพัฒน์วรทัศน์ตวัดออกขวามาวริธรโยกเข้าซ้ายแล้วยังไม่ผ่านครับแม่ณัฐวัฒน์ดักได้ แล้วอิสลามจะไปลูกนี้ ขวางไม่ได้ครับเสริมสุพัฒน์กระชากมาเสริมสุพัฒน์เข้าตรงกลางแล้วแปร1-1ครับได้ประตูตีเสมอจากหมายเลข9กีรติพ่วงเรือครับเอาจนได้เลยครับโอ้โหเกมนี้สุดมันจริงๆ นาทีที่31ครับดูภาพช้าจังหวะเสริมสุพัฒน์ไปสไลด์ขวางไว้แล้วหลบตัวนี้มาได้นี่เลยครับโอ้โหเจอตัดเกมแต่ว่ายังฝืนอยู่สุดท้ายจ่าย ปีกีรติพ่วงเรือนะครับแปรเข้าไปโอ้แปรสวนตัวอารุณเข้าไปเลยครับ โอ้เกมกลับมาเสมอกัน 1-1 แล้วเหลืออีฮานบอลเป็นของ ราชิตบางเขนนะครับจีรศักดิ์ยิงไกลก็ไปติดที่ณัฐวัฒน์เป็นคิกอินของราชิตบางเขน แล้วเสริมสุภัฒน์ตะวันแล้ว 2-1 เลยครับโอ้โห ผู้ตัดสินให้ประตูนะครับจังหวะนี้แม่เป็นเสริมสุพัฒน์ยิงนอกกับตันทีมนี่คิกอินมาแล้วเหมือนบอลจะไปฉลับ ผู้เล่นของอิสลามวิทยาลัยดูภาพช้านะครับเสริมสุพัฒน์ ตวัดมานี่ครับโอ้โห ถ้า kick in จังหวะเดียวเข้าไปเลยนี่ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าไปฉลับผู้เล่นใดผู้เล่นหนึ่งนี่แล้วเข้าประตูนี้ถือว่าเป็นประตูนะครับ โอ้โหมาได้ประตูที่2แม่ทาง อาทิตย์แซมพิเศษกัปตันทีมของอิสลามก็มองว่าบอลน่าจะไม่โดนใครแต่ว่าผู้ตัดสินให้ประตูไปแล้วครับแล้วตวัดเร็วมา อาทิตย์แม่ ก็ไม่มีอะไรครับขอโทษกันไป โอ้โหมาได้ประตูนาทีบาปเลยครับสำหรับราชิตบางเขน รัฐภูมิต้อง เล่น power play แล้วครับทางอิสลามแล้วรัฐภูมิคืนกลับมา ฟินาสไม่ทันครับ จบเกมครับโอ้โหสุดมันจริงๆครับราชิตบางเขน พลิกแซงเอาชนะอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย2-1ครับ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับแม่ เดี๋ยวพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมเกมรอบ8ทีมสุดท้ายในคู่สุดท้ายกันครับ